ถ้าคุณต้องการแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการพัฒนาชีวิตคุณสู่ความสำเร็จ เราพร้อมจะมอบให้กับคุณในทุกๆวัน ที่นี่สุดยอดแรงบันดาลใจ บิลเกตได้กล่าวไว้ว่า อย่าคิดว่าตัวเองเล็กเกินไปที่จะเปลี่ยนโลก ประโยคนี้ย้ำเตือนให้เราทุกคนตระหนักว่า ความจริงแล้ว เราทุกคนสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่หลายคนไม่กล้าแม้แต่จะคิดที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่ เพราะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรอก ตัวเองเล็กน้อยเกินไป เรสบาวได้กล่าวไว้ว่า จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะไปไม่ถึง อย่างน้อยคุณก็ยังได้อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ที่คนประสบความสำเร็จต่างรู้ คือเมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แม้ในขณะที่เราไม่รู้ว่าจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร แต่เมื่อเราเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง เราจะค่อยๆเห็นช่องทาง ที่จะนำเราไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั้น มันจะปรากฏขึ้นทีละนิด จนมันชัดเจนยิ่งขึ้น และยิ่งความฝันของเราใหญ่มากเท่าใด เราก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น แน่นอนว่า ยิ่งความฝันของเรานั้นใหญ่มากเท่าใด เราก็จะเผชิญหน้ากับความท้าทายมากเท่านั้น อาจจะเป็นคำพูดของคนที่คอยบั่นทอนจิตใจเรา อย่าไปสนใจคำพูดของคนที่คอยนินทาเรา เมื่อเขารับรู้ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเรา หรือเมื่อเราทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดในระหว่างทาง เพราะคนที่รักเราจะไม่ซ้ำเติมเรา มีแต่คนที่ไม่จริงใจเท่านั้น ที่จะคอยเหยียดหยามเราในทุกครั้งที่เราล้มลง อย่าไปให้ค่ากับคนแบบนั้นเลย รักคนที่เขารักเราจะดีกว่า ในวันที่เราผิดพลาด จะเป็นช่วงเวลาที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่า ใครที่รักเราจริง และใครที่ควรค่าแก่การที่เราจะรัก บางทีความท้าทายอาจจะเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในระหว่างทาง จงจำไว้ว่า ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่กำลังก้าวไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า จงอย่ากลัวความผิดพลาด จงคิดว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเรื่องดี เพราะความผิดพลาดเป็นบันไดที่สำคัญ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ล้วนแต่ได้พบเจอกับความล้มเหลวมาแล้วด้วยกันทั้งนั้น ความล้มเหลวจะสอนเราให้เราฉลาดมากยิ่งขึ้น เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และทำให้เราเกิดความรอบคอบมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณเผชิญหน้ากับความท้าทาย จงอย่ายอมแพ้ เพราะความสำเร็จอยู่อีกไม่ไกล สักวันความสำเร็จจะเป็นของเราอย่างแน่นอน คุณท็อปจิรายุสได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีใครเกิดมาแล้วขี่จักรยานเป็นเลย ต้องล้มกันหมดทุกคน ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่แย่ แต่มันคือการเรียนรู้เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จต่างหาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สุดยอดแรงบันดาลใจ สวัสดีครับ